การเล่นการพนันผิดศีลข้อไหนครับ
จัดใน มอมเมาข้อห้านะ มอมเมาข้อห้ามันมันรวมไปหมดนะ เครื่องดองของเมาเห็นไหม มันเป็นในส่วนหนึ่งของการพนันนะ มันผิดศีล ทำอะไรสิ่งเหล่านี้มันเป็นเป็นเป็นไปเพื่อ มันเป็นไปแห่งทางเสื่อมนะการพนันนะ มันผิดศีลข้อห้าถ้าจะรวมถ้าตีวินัยย่อยนะเข้าไปดูในวินัยย่อยจะมีอยู่ เรื่องการพนันการ ใบ้หวยอะไรพวกเนี้ยการเล่นหงเล่นหวยพวกเนี้ยผิดหมดแหละ ถ้าเข้าไปดูในวินัยย่อยนะมันจะมีอยู่ที่แยกย่อยออกไปว่ามีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอะไรพวกนี้ ผิดศีลข้อห้านะ ถ้าไม่จำเป็นนะก็อย่าไปเล่นในการพนันการพนันนะจริงๆแล้วนะ ถ้ามันรวยจริงๆพระพุทธเจ้าคงจะสอนให้เราเล่นการพนันไปแล้วนะ แต่ส่วนมากเราก็เห็นคนเล่นการพนันส่วนมากก็มีแต่ขายบ้านนะ บางทีขายบ้านขายวัวขายควายนะบางทีก็บ้านอยู่หลังกระต๊อบนะ ก็เป็นอย่างนั้นนะส่วนมากก็เป็นอย่างนั้นคนเล่นการพนันนะน้อยคนนะจะมีเงินทองมากมายเราไม่ค่อยเห็นนะแต่ส่วนมาก มีเงินก็เก็บไว้เล่นนั่นแหละ จะซื้ออะไรกินสักอย่างลำบากลำบากนะ กลัวเอากลัวไม่ได้เล่นนะ เอาง่ายๆเลยอย่างเราไปเล่นไฮโลเงี้ย พอได้มาปุ๊บเนี่ยกลับมานี่ มันไม่อยากพอนะมันไม่อยากจะได้นะมันไม่พอแค่นี้มันนอนไม่หลับต้องกลับไปเสียให้หมดก่อนถึงกลับมานอนหลับได้ใช่ไหม เอาตัวเราเองง่ายๆผมไม่ต่างกันหรอกคนนั่นนะกิเลสตัวเดียวกันนะ จะต่างกันตรงไหนนะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปเล่นนะถึงจำเป็นก็อย่าเล่น สู้เก็บหอมรอมริบนะ ตังสิบบาทก็ยังดีกว่าไม่มีนะเราว่านะ ไปหวังเงินร้อยเงินพันเขานะ มันจะคุ้มไหมล่ะถ้าหากตัวเองไม่ทำเอาไว้นะ ได้มาก็ใช่ว่าจะดีนะท่านไม่นานก็หายไปสู้เราเก็บเงินสิบบาทของเราไว้นะเอาไว้ใช้เวลาจำเป็นจะดีกว่านะ เราไม่สนับสนุนหรอกนะแล้วแต่